สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา หลังจากที่รถอยู่กับผม1 อาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสตาร์ทถามก่อน ที่แรกเอามาสตาร์ทปฏิตุต้องอ๋อ
แม่ครับ
น้ำมันเครื่องแห้ง ก็คือมันขี่ไปได้แหละเรื่องของเรื่องมันครับมา
อ๋อครับ ครับครับครับ
ก่อนมา ดูนะครับ ผมทำให้มันกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ตามสภาพเนอะเพราะว่ามันมีเสียเล็กน้อยอ่ะฟังครับสตาร์ทครับ
ครับ ใช้ได้เนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวผมไม่ได้อุ่นเครื่องเดี๋ยวจะอุ่นเครื่องครั้งหนึ่งแล้ว เสียมากลับมาครับมาสตาร์ทเครื่องได้แล้วครับพี่น้อง เห็นไหมเพราะว่าที่แรกมาเนี่ยน้ำมันเครื่องมันแห้ง
ครับผม ครับผม
ผมว่ามันนังรั่ว แต่ขี่ไปก่อนโอเคก็
อ๋อ โอเคครับ
ขี่ไปก่อนเนาะ
ครับ
มันกลับมาฟื้นคืนชีพพร้อมที่จะเอาไปขี่ที่แม่ตะละแล้วนะครับโซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่โอเคครับเนาะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนหม้อแบตนะครับไล่ นะครับเนาะ
ครับผม
ขี่ได้นะครับ
ได้ครับ
เห็นไหม ยังดีนะความมันมาไหลนะ
ครับ
ยังดีความมันมาไหล โอเคไหม
โอเค
โอเคเนาะ
ครับผม
จบที่ผมเนาะ
ครับ
จบที่ผมครับต้อมกระชายHDZำอ่ะ ก็อันนี้คือตัวแพลตินัมนะครับแพลตินัมตัว250ก็ตอนเนี้ยก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติสตาร์ทได้นะครับหลังจากที่ รถบัสกิ๊บเมินก่อนที่เอาจอดเล่าไว้บ้าน
มวนอยู่ครับ
เมินเลยไหมก็เมินเลยวันนี้มาอยู่กับผมติดแล้วครับเรียบร้อยเอาไปขี่ได้เลย โอเคครับผมส่งงานแพลตินัม1 คันป่าเจ้าของรถบอกโอ้กูสบายใจกูได้ขี่แล้วรถกูไม่ได้ขี่มาเมินป่าเดี๋ยวเราจะรถออกครับ เป็นอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับเจ้าตัวแพลตินัมนะครับ FC ผมมาจากแม่ตะละเนาะ
ครับผม
อยู่แม่ตะละนะครับรถคันเนี้ยจอดอยู่ที่บ้านเลยนะครับสตาร์ทไม่ติดด้วยนานนะหลายเดือนเนาะ
ครับ
หลายเดือนนะครับจะไปเอาทำที่ไหนก็ไม่รู้มันจะจบหรือเปล่าติดต่อผมมาพี่ต้อมจากการดูแลรถให้ผมหน่อยวันนี้นะครับผมทำรถคันนี้สตาร์ทนะครับกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่ออกตัวไปก่อนดังเนี่ยน่าจะดังไม่ลูกก็แหวนนะแต่ว่าควันมันไม่ไหลเพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับมันแห้งมาแต่ผมไล่ละให้มันใช้ได้ละนะครับให้ FC เอาไปใช้ต่อก่อน เนี่ยครับยังไม่ต้องทำอะไรเยอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถลงพี่เอาลงได้กันเนี่ยเอาลงได้เหรอ มาถามความในใจนะครับเจ้าของรถแพลตินัม ไปครับแล้วโอ้แล้วใจเนาะ ได้ละได้ขี่ละไม่ได้ขี่มันจัดเมินเนาะ
ครับผม
พี่เดี๋ยวไปขี่โอ้แรงนี่ไปถึงไม่ตลาดนี่ใส่นี่โหสีลายนี่มั้ง
ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ทำรถไม่จบนะครับก็เหมือน FC ผมนะครับกดติดตามผมนะครับ อยากให้รถของท่านจบนะครับแบบนี้นะครับผมจะดูแลรถของท่านนะครับตั้งแต่รับรถจนทำรถเสร็จแล้วทำการส่งรถคืน สำหรับแพลตินัมครับเตรียมกลับไปแม่ตะละครับ เอาไปใช้งานต่อนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคครับก็พี่น้องนะครับที่อยากให้ผมทำรถนะครับ ติดต่อมาโทรมาต้อมจัดการให้พี่หน่อยถ้าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่โทรมาพี่ต้อมเอง อู้เมืองเนอะ ต้อมมึงมาฮับรถอ้ายไปผ่อกำ ผมจะจัดการหื้อ ผมมีทีมงานอยู่นะ ผมมีทีมงานตี้จะดูแลรถหื้อปี้อยู่ แต่ถามว่าผมมีร้านก่อ ผมบ่มีร้าน แต่ผมมีทีมงานตี้จะทำหื้อรถของปี้ปิ๊กมาใจ๊ได้เหมือนเดิม ต่างจังหวัดติดต่อมาครับ รถของท่าน มีรถลงไปส่ง มีรถลงไปรับถึงหน้าบ้าน รถของท่านถึงเชียงใหม่ พร้อมทำการโมดิฟาย โอเคครับ จาก TKD Enduro Thailand ครับ อีกหนึ่งคัน ออกเดินทางไปแล้วนะครับ สำหรับแพลตตินั่มนะครับ แม่ตะละ สบายใจแล้วครับ เจ้าของรถได้เอารถคันนี้กลับมาขี่เหมือนเดิม ส่งงานครับหนึ่งคัน